ครับสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video เรื่องราวของหนุ่มสาวม.ปลายที่เกลียดขี้หน้ากันเข้าไส้แต่ด้วยมนต์วิเศษทำให้ทั้งคู่เกิดสลับร่างกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังไปพร้อมๆกันครับ กับการสปอยหนังเรื่อง It's a Boy Girl Thing หนุ่มห้าวสลับสาวจุ้น หนังเปิดมาเราจะได้รู้จักกับพระเอกและนางเอกของเรา เนลสาวเรียนดีเรียบร้อยแต่ปากจัด กับวูดดี้หนุ่มฮอตนักฟุตบอลประจำโรงเรียน ทั้งคู่นั้นอาศัยอยู่ข้างบ้านกันทว่าพวกเขารวมถึงครอบครัวเนี่ยก็ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ บ้านของเนลนะค่อนข้างเป็นผู้ดี และอยากให้เนลเนี่ยเรียนต่อมีอนาคตที่สดใส ส่วนบ้านของวูดดี้เนี่ยมีฐานะปานกลาง และไม่ได้เคร่งครัดอะไรในตัวลูกนัก ถ้าวูดดี้ไม่เรียนต่อเนี่ยก็มาทำงานที่อู่ซ่อมรถกับพ่อของเขา วูดดี้มีเพื่อนสนิทผิวดำที่ชื่อฮอส โดยฮอสจะขับรถสีแดงคันเก่งมารับวูดดี้ไปโรงเรียนทุกวัน ส่วนเนลเนี่ยต้องรอไปรถโรงเรียน แต่เธอเนี่ยก็ไม่เคยทันรถโรงเรียนสักที แถมวันนี้ขณะที่เดินไป เธอเนี่ยก็โดนวูดดี้กับฮอสขับรถเหยียบน้ำกระเด็นใส่จนตัวเปียกไปทั้งตัว แต่ก็ยังดีที่โรงเรียนภารโรงเป่าใบไม้อยู่ช่วยเป่าผมให้ วันนี้เนลเนี่ยก็เลยต้องหัวฟูไปเรียน ซึ่งทางวูดดี้เมื่อเห็นเนลเขาก็ได้พูดขอโทษเรื่องนี้ทว่าเนลเนี่ยก็บอกไม่สนคำขอโทษของเขา และก็ได้ตอบว่าวูดดี้กับแฟนเชียร์ลีดเดอร์ที่ชื่อบีอาน่าว่าพวกเขาก็แค่คู่ฮอตในมหาลัยที่ไม่สนอนาคตตัวเองจะเป็นยังไง ไม่เหมือนกับเธอที่ตั้งใจเรียนและจะมีงานทำที่ดีต่อไป และจากนั้นในคาบเรียนประวัติศาสตร์ อาจารย์ก็ได้ให้ค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ซึ่งขณะที่เนลเผลอวูดดี้ก็เลยแกล้งเปิดเว็บโป๊ที่คอมของเธอ จนอาจารย์มาเห็นเข้าถูกเพื่อนๆในหัวเราะเยาะ ซึ่งในวันนี้อาจารย์ก็ยังให้ทุกคนเนี่ยไปทัศนศึกษาต่อที่พิพิธภัณฑ์อีกด้วย และต่อมาพวกเขาก็มาที่พิพิธภัณฑ์เมโสอเมริกา โดยอาจารย์เนี่ยก็ได้ให้จับคู่เพื่อหาข้อมูล ทว่าเนลกับวูดดี้เนี่ยก็ได้คู่กัน ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ไม่ถูกกันอยู่แล้ว พอได้คู่กันเนี่ยก็ยืนเถียงกันยับเกลียดกันอย่างโน้นอย่างนี้ โดยพวกเขาเนี่ยก็ยืนอยู่ตรงรูปปั้นชาวแอสเท็กที่มีตำนานว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเวทมนต์ ซึ่งจู่ๆขณะที่ทั้งคู่ยืนด่ากัน ก็ได้มีควันลอยออกมาจากรูปปั้นปกคลุมพวกเขา โดยที่ทั้งคู่เนี่ยไม่รู้ตัว และพอตกดึกในคืนนั้น เนลกับวูดดี้เนี่ยก็เข้านอนปกติ แต่ก็ได้มีหมอกควันลอยมาผ่านตัวพวกเขาอีกรอบ และพอเช้าต่อมาเนลกับวูดดี้เนี่ยก็ต้องตกใจสุดๆ พอตื่นมาพบว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่ตัวเอง ทั้งคู่นั้นเกิดสลับร่างกัน ซึ่งก็ต่างทำอะไรไม่ถูก รีบเปิดหน้าต่างหากันบอกต้องคุยกันโดยด่วน แต่วูดดี้เนี่ยก็มีปัญหากับการใส่ชุดชั้นใน สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ใส่ซะเลย ส่วนเนลเนี่ยก็เกิดปัญหานกเขาชูคอแต่เช้า ซึ่งวูดดี้เนี่ยก็ต้องกินอาหารเช้าที่บ้านของเนล และก็เป็นของที่เขาเนี่ยไม่ชอบสุดๆ ทางด้านเนลเนี่ยก็ไม่ต่างกัน ได้ยินฝีมือแม่ของวูดดี้เนี่ยถึงกับอ้วกเลยทีเดียว โดยในวันนี้เนลเนี่ยก็ต้องขึ้นรถของฮอสไปโรงเรียน ส่วนวูดดี้เนี่ยก็ขึ้นรถโรงเรียนไม่ทันต้องเดินไป พอถึงโรงเรียนพวกเขาเนี่ยก็รีบมาคุยกัน ซึ่งต่างคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไง แถมก็ยังด่าเถียงกันไม่หยุดเหมือนเดิม จนเนลเนี่ยเกิดร้องไห้ขึ้นมา วูดดี้เนี่ยก็เลยพูดปลอบใจเธอ บอกให้ช่วยกันทำตัวเนียนๆไปก่อนแล้วค่อยมาหาทางออกกัน ซึ่งเนลในร่างของวูดดี้ก็ต้องเริ่มจากการเข้าห้องน้ำผู้ชายไปกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนนักบอลแถมบีแอนนาแฟนวูดดี้เนี่ยก็เดินมาบอกว่าคืนนี้พ่อแม่เธอไม่อยู่ให้เขาเนี่ยมาหาที่ห้องเนลที่ได้ฟังเนี่ยก็กรี๊ดแตกบอกเธอใจง่ายสัมสอนแถมตอนเย็นเนี่ยก็ต้องมาซ้อมฟุตบอลต่ออีกซึ่งก็เล่นไม่ดีจนโดนโค้ชด่าเพราะอีกไม่กี่วันวูดดี้เนี่ยต้องลงแข่งนัดสำคัญ และเมื่อวันต่อมาทั้งคู่ก็มาเรียนปกติโดยวันนี้เนลเนี่ยก็แต่งตัวแบบโคตรเรียบร้อยทำผมแสกกลางมาโรงเรียนวูดดี้เนี่ยก็ไม่ชอบให้เธอเนี่ยมาแต่งตัวเขาแบบนี้แต่เนลเนี่ยก็บอกไม่สนและเขาต้องยอมรับให้ได้เพราะตอนนี้เธอเป็นเขาอยู่และนั่นก็ทำให้เกิดสงครามระหว่างทั้งสองขึ้นวันต่อมาวูดดี้เนี่ยก็เลยประชดด้วยการแต่งตัวเป็นสาวเปรี้ยวมาโรงเรียนแถมยังยั่วหนุ่มๆไปทั่วแต่เนลก็ได้เอาคืนด้วยการทำตัวทุเรศในวิชาการแสดงและบอกเลิกกับบีแอนนาแฟนเขาซะเลยแต่วูดดี้ก็ยังไม่จบเขาเนี่ยได้นัดไปบ้านของหนุ่มที่ชื่อนิกกี้คืนนี้โดยบอกว่าเธอเนี่ยเสียตัวแน่ๆและเมื่อวูดดี้ไปที่บ้านนิกกี้ในคืนนั้นเขาเนี่ยก็รีบซัดเบียร์ให้ตัวเองเมาก่อนเลยทว่าสุดท้ายเนี่ยก็คงทำใจไม่ไหวก็เลยหลอกให้ไอ้นิกกี้เนี่ยแก้ผ้าก่อนที่เขาเนี่ยจะวิ่งหนีออกจากบ้านมาซะเลย พอวันต่อมาที่โรงเรียนไอ้นิกกี้ก็โม้คนอื่นว่าได้เสียกับเนลแล้วจนคนทั้งโรงเรียนเนี่ยต่างเอาไปซุบซิบซึ่งเนลพอรู้เนี่ยก็เสียใจไปนั่งร้องไห้คนเดียวอาจารย์เนี่ยก็ได้เข้ามาถามว่าเป็นอะไรเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยเสียสิ่งแล้วอาจารย์เนี่ยถึงก็ทำหน้างงยังต้องเสียอีกเหรอซึ่งวูดดี้พอรู้ว่าเธอเสียใจตอนแรกนะก็ยังประชดอยู่แต่เขาเนี่ยก็ได้บอกความจริงว่าไม่ได้มีอะไรกับนิกกี้เมื่อคืนและก็ได้มุ่งหน้าไปหาเรื่องไอ้นิกกี้ทันทีแต่นิกกี้เนี่ยก็ยังโม้อยู่จนเนลเนี่ยทนไม่ไหวเข้ามาต่อยมันเองซะเลยและก็ได้ให้มันเนี่ยพูดขอโทษคนอื่นเนี่ยจึงรู้ว่าไอ้นิกกี้เนี่ยแม่งขี้โม้ซึ่งเนลก็บอกว่าเธอสะใจสุดๆที่ได้ต่อยคนทั้งสองเนี่ยก็เริ่มพูดคุยกันดีและก็ได้ขอโทษที่ทำไม่ดีต่อกันและก็ได้คุยกันว่าก่อนที่ทั้งสองจะสลับร่างกันพวกเขาทำอะไรอยู่ซึ่งก็นึกขึ้นได้ว่ายืนเถียงกันหน้ารูปปั้นตำนานแอสเท็กและไม่แน่รูปปั้นเนี่ยอาจทำให้เกิดเรื่องนี้ได้ เนลกับวูดดี้ก็เลยไปที่พิพิธภัณฑ์อีกรอบและไปที่หน้ารูปปั้นองค์นั้นซึ่งทั้งคู่ก็พยายามบอกรูปปั้นว่าท่านอาจเข้าใจผิดที่เห็นทั้งคู่เนี่ยเกลียดกันตอนนั้นแต่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยปรับความเข้าใจกันแล้วและอยากให้เทพเนี่ยคืนร่างให้ทว่าพูดไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาเนี่ยจึงคิดหาวิธีจะเอายังไงกันดีเพราะเนลเนี่ยต้องสอบสัมภาษณ์มหาลัยและวูดดี้เนี่ยก็ต้องลงแข่งฟุตบอลโรงเรียนพวกเขาเนี่ยก็เลยจะช่วยกันติวเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยผ่านเรื่องนี้ไปได้ จากนั้นวูดดี้เนี่ยก็ได้สอนเนลเล่นฟุตบอลเรียนรู้ทักษะต่างๆส่วนเนลก็ได้ติวหนังสือให้วูดดี้ซึ่งก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเริ่มสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นเนลเนี่ยก็เลยถามว่าตอนเช้าทำยังไงนกเขาจะเลิกชูคอวูดดี้เนี่ยก็บอกเดี๋ยวมันก็หายเองแหละและในคืนนั้นเนลก็ได้มีโอกาสคุยกับพ่อของวูดดี้เธอก็ได้ถามว่าทำไมครอบครัวของพวกเขาไม่ถูกกันพ่อเนี่ยก็ได้เล่าว่าเมื่อก่อนเขาเนี่ยก็สนิทกันดีแต่แม่ของเนลเธอเนี่ยคงไม่อยากคบกับคนอย่างพวกเขา วันต่อมาวูดดี้ก็มาเจอชาแนลแฟนของฮาร์สเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่วูดดี้ในร่างเนลเนี่ยจึงเข้าไปถามว่าเธอเป็นอะไรซึ่งเธอก็เล่าว่าฮาร์สเนี่ยไปแอบมีอะไรกับคนอื่นวูดดี้ก็ได้ช่วยปลอบใจชาแนลก็เห็นว่าเนลที่จริงๆแล้วเป็นวูดดี้เนี่ยเป็นคนคบได้เธอจึงได้พาไปหาแก๊งของเธอที่มีเบอันนาแฟนเก่าของเขาด้วยแต่วูดดี้ก็ได้ปรับความเข้าใจกับเบอันนาซึ่งเหล่าสาวๆก็ได้ช่วยอาสาโกนหมออ้อยให้อีกด้วยส่วนทางด้านของเนลฮาร์สก็ได้พาเธอไปดื่มเบียร์ซึ่งเนลก็ยกไม่หยุดจนเมาปิ้นกันเลย พอเช้าต่อมาวูดดี้ก็มาถามเนลว่าเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง เธอน่ะก็บอกกินเบียร์สนุกเหมือนกัน ทั้งคู่ก็ไปซ้อมบอลกันต่อและใช้เวลาติวหนังสือกันอย่างสนุก และในคืนนั้นเนลก็ได้ลองปีนหน้าต่างไปหาวูดดี้บ้าง ซึ่งวูดดี้ก็ได้ชวนเธอไปงาน prom ด้วยกันเพราะทั้งคู่ตอนนี้เนี่ยก็ต่างไม่มีคู่ โดยเนลเนี่ยก็ตอบตกลง ต่อมาวูดดี้ก็ต้องมากินข้าวกับพ่อแม่ของเนล ซึ่งแม่ก็ได้ถามช่วงนี้เนี่ยไปทำอะไร วูดดี้ในร่างเนลเนี่ยก็บอกไปติวหนังสือให้วูดดี้ แต่แม่เนี่ยกลับไม่ชอบ และบอกเนลเนี่ยเคยพูดว่าวูดดี้เนี่ยงี่เง่าสร้างปัญหาและไม่มีอนาคต พอวูดดี้ได้รู้อย่างนี้ เขาเนี่ยก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออก ทางด้านของเนลที่ไม่เห็นวูดดี้มาหา เธอก็ได้ไปตามหาที่บ้านของเธอ แต่พ่อก็ได้บอกว่าเขาไปที่โรงเรียน แถมเนลในร่างวูดดี้ก็ยังได้จุ๊บพ่อไปหนึ่งที พ่อเนี่ยถึงกับทำหน้าเหวอ ซึ่งวูดดี้ก็ได้ขว้างบอลระบายอารมณ์อยู่ที่โรงเรียน โดยสาเหตุก็คือคำพูดของเนลที่ว่าวูดดี้งี่เง่าสร้างปัญหาและไม่มีอนาคต พอวันต่อมาวูดดี้ก็ได้ไปสอบสัมภาษณ์เข้ามหาลัย ซึ่งอาจารย์ก็ได้ชมเรื่องผลการเรียนของเนล และได้ถามวูดดี้ว่าชอบวรรณกรรมร่วมสมัยของใครบ้าง วูดดี้เนี่ยก็ตอบว่าไม่ชอบใครเลย ซึ่งอาจารย์พอฟังอย่างนี้ก็ขอจบการสนทนาทันที แต่วูดดี้เนี่ยก็ได้แก้หน้าอีกครั้ง ว่าเขาเนี่ยชอบเพลงแรปและบอกว่าเพลงแรปเป็นวรรณกรรมร่วมสมัยประเภทหนึ่งเหมือนกัน แถมให้อาจารย์ลองฟังดู ส่วนทางด้านของเนล เธอก็ได้ลงแข่งฟุตบอล ซึ่งช่วงแรกเกมเนี่ยก็เสียเปรียบอย่างมาก เพราะเนลเนี่ยเอาแต่ห่วงเรื่องสัมภาษณ์ของวูดดี้ แต่พอเห็นวูดดี้มาดูที่ข้างสนาม เธอก็ได้โชว์ skill สเต็ปเล่นอย่างเทพ และสามารถทำแต้มคว้าชัยชนะมาได้อย่างฉิวเฉียด ซึ่งนั่นก็ทำให้มีมหาลัยเข้ามาทาบทามตัววูดดี้ทันทีเมื่อเกมจบ และวูดดี้กับเนลก็มาแสดงความยินดีแก่กัน และทั้งสองก็เข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นก็ทำให้เวทมนต์จากรูปปั้นคลายออกจากพวกเขาทันที เนลกับวูดดี้ก็กลับมาเป็นตัวเองในที่สุด แต่ขณะที่ทั้งคู่ยืนงงอยู่เหล่าเพื่อนๆก็มาอุ้มวูดดี้ไป แถมบีแอนนายังเข้ามาจูบเขาต่อหน้าต่อตาเนลอีก เนลที่เห็นอย่างนี้เนี่ยก็เลยวิ่งหนีไปเลย วันต่อมาวูดดี้ก็ได้มาหาเนลที่บ้าน แต่แม่ของเธอก็ไม่ยอมให้เจอ บอกเธอเนี่ยไม่อยากเจอกับเขาแล้ว ซึ่งเนลกับพ่อนะก็นั่งหน้าบูดรอแม่อยู่ข้างใน แต่แม่ก็พูดกับพ่อว่าเนลได้ทุกอย่างที่เราต้องการแล้ว เนลได้ฟังเนี่ยถึงกับสะอึกกับคำพูดแม่ และผลที่วูดดี้ไปสอบสัมภาษณ์ให้เธอก็คือ เธอเนี่ยผ่านเข้ามหาลัยได้ และในคืนนั้นก็เป็นคืนปาร์ตี้งาน prom ก่อนเรียนจบ วูดดี้ก็ได้มางานคนเดียว ซึ่งบีอันนาเนี่ยก็ได้เข้ามาอ่อยเขาแบบเต็มที่ แต่เขาเนี่ยก็ไม่สนใจ โดยขณะเดียวกันชาแนลกับฮอตก็กำลังขับรถมางาน แต่ว่าชาแนลก็ได้เห็นกกนผู้หญิงในรถ เธอเนี่ยจึงคิดเอาคืนฮอตด้วยการหลอกเขา ว่าอยากมีอะไรด้วยกับเขาข้างทาง ฮอตเนี่ยก็เลยรีบจอดรถไปแก้ผ้ารอเลย ก่อนที่ชาแนลเนี่ยจะหอบเสื้อผ้าขับรถหนีเข้าไป ส่วนทางด้านของเนลพ่อก็ได้เข้ามาคุยกับเธอเรื่องวูดดี้ ถามเธอว่าชอบวูดดี้ใช่ไหม เธอก็ตอบว่าใช่ พ่อก็บอกว่าชอบเขาเหมือนกัน และบอกว่าเนลเนี่ยควรไปงาน prom เนลก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่มีชุด แต่พ่อเนี่ยก็ได้เตรียมชุดที่จะให้เธอใส่ไปงาน prom เรียบร้อยแล้ว และที่งาน prom วูดดี้กับบีแอนนาก็ได้รางวัล king และ queen ของงานทำให้วูดดี้เนี่ยต้องเต้นรำกับบีแอนนาแบบไม่เต็มใจทว่าจู่ๆเนลก็ได้มาที่นี่ ทุกสายตาก็ต่างจับจ้องไปที่ความสวยของเธอ วูดดี้ก็ปรี่เข้าไปหาเธอทันที และก็ได้พูดคำหวานที่เนลเนี่ยชอบ และบอกเธอเนี่ยทำให้เขาคิดได้หลายเรื่อง ทั้งสองก็ได้จูบกันอย่างดูดดื่ม ซึ่งบีเอนนาเห็นเข้าเนี่ยก็ของขึ้นจะเข้าไปขัด แต่ใครไม่รู้เนี่ยก็เหยียบกระโปรงเธอขาดตูดกันเลยทีเดียว ส่วนฮอสเนี่ยก็เดินแก้ผ้ามางานยังอุตส่าห์มาอีก และเนลเนี่ยก็ได้บอกกับวูดดี้ว่าเขาเนี่ยทำให้เธอผ่านการสัมภาษณ์ ก่อนที่ทั้งสองจะจูบกันหน้าบ้านโชว์พ่อของทั้งคู่เลย จากนั้นเนลเนี่ยก็ได้ขอพ่อแม่หยุดเรียนปีหนึ่ง โดยพ่อเนี่ยก็ไม่ว่าอะไร แต่แม่ของเธอเนี่ยก็แทบประสาทกิน เนลกับวูดดี้เนี่ยก็ได้รักกันดี และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.2 คะแนน Rotten Tomato 67%ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ